เพื่อนถามหน่อยเหรอ บอร์ดแอร์ลูกพี่ที่เขารื้อมาวันนั้นอ่ะมันเป็นอย่างรู้วะ
ที่มันแล้วนะกะ
เออ
ที่หาซ่อมนะกะ อ๋อไอ้บอร์ดนี้ PFC มันรู้เพื่อน นี่พี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี
PFC คืออย่างวะเพื่อน
นี่ ถ้า PFC อ่ะถ้าจะอธิบายง่ายๆบอกว่าหลักการนี่ถูกถูกหรือผิดนะ
ครับ
PFC เนี่ยมันย่อมาจาก power
เฟก เตอร์
power factor correction เว้ยมันเป็นการแก้เอ่อตัวแปรของกระแสกับแรงดัน
อ่าฮะ ครับ
คือเอาง่ายๆคือโหลดของไฟบ้านเราเนี่ย
ครับ
ที่ที่ต่อในไฟบ้านเราบอกว่าโรงงานหรือไฟบ้านเนี่ย
อ่าฮะ
เวลาโหลดที่เป็น C หรือเป็น L อะเฟสของกระแสกับแรงดันเว้ยมันเหลื่อมกัน
อ่า
ทำให้ประสิทธิภาพมันบ่ค่อยดี เขาเลยออกแบบนี้มา เพื่อให้ค่า power factor ของกระแสกับแรงดันนะมันใกล้เคียงหนึ่งที่สุด อันนี้คือหลักการของ PFC คือค่า power factor นะ
อ่า
แต่ว่าที่เขาเอา PFC มาซ้อนในบอร์ดของคอยอ่าอินเวอร์เตอร์ทุกทุกอย่างแบบว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ของแอร์อินเวอร์เตอร์ของ switching คอมหรือว่าอินเวอร์เตอร์ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์
ครับ
คือเขามาเพิ่มประสิทธิภาพของวงจรเว้ยเพื่อให้ เอ่อประสิทธิภาพวงจรอ่ะมันดีขึ้น ให้ค่า power factor มันดีเนาะและแถมหนึ่งอย่างเลยคือมันสามารถป้องกันไฟตกได้เวลาไฟตก
อ่า
ไฟตกไฟเกินอ่ะก็คือบัสไฟมันจะคงที่
ครับ
ผลพลอยได้ของวงจร PFC เนื่องจากจะทำให้ค่า power factor เนี่ยมันใกล้หนึ่งที่สุดแล้ว มันจะทำให้แหมอย่างหนึ่งคือบัสไฟที่ ที่ตัว capacitor มันนิ่ง อันนี้ก็คือข้อดีของ
อืม
PFC ก็คือทำให้บัสไฟจุดจุด C เนี่ยมันนิ่ง
ครับ
อันนี้เป็นผลพลอยได้ของวงจร PFC ประมาณเนี้ยครับหลักการมันซึ่งมันก็เป็นวงจร
อ๋อ
boost boost นั่นแหละ เอามาซ้อนก่อนหน้าภาค switching อยู่หนึ่งภาคนี่แหละครับ มันทำให้ไฟที่ DC ออกจากไดโอดเนี่ย มาแปลงที่จะไปประจุ C เนี่ย มันทำให้บัสไฟมันนิ่ง
ครับ
เวลาไฟตกเหลือร้อยเก้าสิบแต่ DC link DC bus อ่ะมันก็บ่ตก
อ๋อ
มันทำให้ แอร์รอบบ่ตกไปนั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าหลักการจะแตะก็คือการแก้สมการของค่า power factor ประมาณนี้หลักการมันนะ
อืม
ประมาณนี้เพื่อน
โอ้ยได้ความรู้เยอะเลยว่ะขอบคุณมากครับผมช่างวัด